ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อหวันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สิบห้าตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสองเก้า หนึ่งห้าสอง ครับเลขล่างก็ออกเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อหวันงวดที่ผ่านมาก็เสียดายนะพี่น้องจับคู่หลุด นี่นะครับ วันพุธที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อหวัน บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง มาเก้า แต่ว่าจับคู่เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าพี่น้อง ออกเก้าหนึ่ง สีได้พี่น้องเนาะจับคู่เกิน นะครับ อ่ะเมื่อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อหวันนะครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ
พี่ห้ามแมง แมงว่าได้ แมงใหญ่ไปถึงเรื่อง
ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง สามกับสี่นะครับ สามกับสี่เน้นที่สาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ สี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ครับ ส่วนตัวเน้น สามเจ็ด สามแปดนะครับ ศูนย์สามเจ็ด หนึ่งสามแปดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อหวัน บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สามนะพี่น้องเนาะ ครับสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ครับเลขสามตัวกับศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามแปดตัวเน้นพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อพอเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ ลาวพัฒนาวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สาม สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ครับเลขสามตัวกับศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามแปดนะครับตัวเน้นนะพี่น้องเนาะสามเจ็ดสามแปดนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม